แนะนำการเล่นรูบิค 2x2 สำหรับผู้ที่เริ่มต้นเล่นรูบิค หรือเคยเล่นรูบิคแล้ว ยังเล่นไม่ได้สักที ดูคลิปนี้แล้วรับรองว่าคุณจะเล่นรูบิคได้อย่างแน่นอน 1000% ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการทำการ scramble รูบิคให้มั่วก่อน ขั้นที่ 1 เราจะต้องทำสีขาวให้เต็ม โดยที่ชั้นล่างแต่ละคู่จะต้องเป็นสีเดียวกัน สมมุติว่าเราจะเริ่มจากสีเขียวส้มขาวเป็นหลัก เราก็จะต้องหาสีเขียว มาหมุนลงด้านข้าง หมุนสีเขียวลงแล้ว ต่อไปเราจะต้องหาสีแดงมาลง โชคดีที่สีแดงเยื้องกันอยู่พอดี เราจะใช้สูตรซ้ายขึ้นบนขวาแล้วก็ซ้ายลง สีแดงก็จะมาเรียงคู่กัน จากนั้นเราก็จะหาสีน้ำเงินมาลง แต่ว่าสีน้ำเงินมันคู่กับสีส้ม สีส้มเยื้องกันอยู่พอดี เราจะใช้สูตรขวาขึ้นบนซ้ายขวาลง เราก็จะได้ฐานเต็มทั้ง4ด้าน และขาวเต็ม1หน้า เพื่อใช้ในขั้นตอนที่2ต่อไป ขั้นตอนที่2ก็คือการทำให้สีเหลืองเต็ม โดยที่เราจะใช้สูตรเพียงสูตรเดียว หมุนให้ได้รูปแบบตามภาพ โดยเราจะหมุนให้ได้สีเหลืองด้านบน1จุด และด้านข้างอีก1จุด ตามภาพ เราจะใช้สูตรขวาบนขวาบนขวาบนบนขวาลง ให้ได้รูปแบบตามภาพ ให้เราหมุนตามสูตรด้านบนได้เลย เมื่อเราหมุนตามสูตรด้านบนเราจะได้รูปแบบตามภาพ ก็คือจะมีสีเหลืองด้านบน1จุดและด้านข้างอีก1จุดตามภาพ หลังจากเราได้รูปแบบนี้แล้วเราก็จะใช้สูตรเดิมในการหมุนเพื่อทำให้เหลืองเต็ม ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงบนขวาขวาขึ้นบนซ้าย2ขวาลง ก็จะได้สีเหลืองเต็ม หลังจากที่เราได้สีเหลืองเต็มแล้วเราก็จะไปทำขั้นตอนที่3คือขั้นตอนสุดท้ายต่อไป ขั้นตอนที่3ก็คือขั้นตอนการทำให้เต็มทุกหน้า ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว หลังจากที่เราทำชั้นล่างให้เต็ม และได้สีขาวเต็ม1หน้า จากนั้นทำเหลืองเต็ม มาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการทำให้เต็มทุกหน้า โดยเราจะต้องได้หน้าเต็ม1หน้า ในที่นี้ก็คือหน้าสีแดงจะเป็นหน้าเต็ม1หน้าที่เราจะใช้ หลังจากที่เราได้เหลืองเต็มฐานเต็ม และได้หน้าเต็มหนึ่งหน้า เราจะมาทำขั้นตอนที่ 3 โดยการนำหน้าเต็มไว้ด้านขวามือ จากนั้นพลิกลูกเป็นหน้าสีขาวไว้ด้านหน้าเรา จากนั้นหมุนตามสูตร จากนั้นหมุนตามสูตรด้านบน ขวาขึ้น 2 ล่างขวา 2 ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง ล่างขวา 2 ขวาขึ้น บนขวา ขวาขึ้นพลิกหน้าขาวลง ก็จะทำให้รูบิคเต็มทุกหน้าอย่างง่ายดาย ขอบคุณที่รับชมจนจบ อย่าลืมช่วยสนับสนุนโดยการเข้ามาช้อปปิ้งรูบิคที่หมุนลื่น หมุนเร็ว หมุนมันจนไม่อยากวางในตะกร้าสีเหลืองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ